สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตื่นมาเช้านี้ มาดูพระอาทิตย์กับพระจันทร์กำลังขึ้นกำลังจะตกนะคะทุกคน บรรยากาศโคตรดีโคตรฟินมากๆ พาทุกคนมาดูแสงยามเช้าของวันนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน มาดูบรรยากาศยามเช้าๆด้วยกันนะคะ ใครตื่นแล้ว มาดูบรรยากาศสวยๆงามๆยามเช้าๆตอนประมาณตีห้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้ากว่าๆนะคะ ทุกคนบรรยากาศโคตรฟินสวยงามมาก นี่ขนาดว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาแสงยังสวยขนาดนี้ ถ้าหากว่าไปอยู่ในโซนที่แบบว่าบรรยากาศดีๆ ภูเขาสวยๆ มันจะฟินขนาดไหนค่ะทุกคนนี่ ธรรมชาติบ้านไร่บ้านนาทุ่งนา ข้างนอกเป็นทุ่งนานะคะ ข้างนอกเป็นทุ่งนาค่ะ เนี่ยหนูแหม่มอยู่นอกอ่าระอ่าระเบียงบ้านนะคะ อยู่ข้างนอกบ้าน ส่องออกไปข้างนอกคือเห็นแบบสวยงามอลังการมากๆค่ะ บรรยากาศตอนนี้คือแสงสวยมากคือ love love เลยค่ะทุกคน love love เลย love love เลยแบบสวยงามสุดๆค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ไว้นะคะ บรรยากาศโคตรดีเลย ใครตื่นแต่เช้ามาดูบรรยากาศสวยๆ ท้องฟ้าสีครามสวยๆงามๆค่ะ บรรยากาศโคตรดี นี่ feel นี้คือสวยงามมากค่ะทุกคน เห็นดวงจันทร์ด้วย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นด้วย คือดีสุดๆไปเลย ใครตื่นมาแล้วมาดูบรรยากาศสวยๆกับหนูแหม่มนะคะ บรรยากาศโคตรฟินเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีแบบนี้หาได้ตรงที่บ้านเรานะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคน ใครตื่นเช้านี้มีโอกาสทองได้มาเจอของดีแบบนี้ค่ะ หมอกจางๆ ท้องฟ้าสวยๆ เสียงนกเสียงไก่ขันตั้งแต่เช้า ทุกคน นกกำลังเริ่มออกจากรังแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศคือดีมากๆ บรรยากาศคือฟินสุดๆเลยค่ะทุกคนเอ้ย มองไปทางไหนก็สวย สวยงามค่ะ สวยงามสุดๆไปเลย วันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามากค่ะ เพราะว่ามีภารกิจแต่เช้าเพื่อที่จะออกไปทำภารกิจอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ก็เลยต้องตื่นแต่เช้าหน่อย ตื่นมาประมาณตีสี่ครึ่ง และตอนนี้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นได้ดูด้วยกัน ใครตื่นมาแล้วคอมเมนต์บอกทีสวยไหมคะ คุณอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน คอมเมนต์มาค่ะว่าคุณอยู่ที่ไหนแล้วได้รับการชมคลิปนี้ตอนกี่โมง คือแสงตอนนี้คือสวยงาม แสงจากธรรมชาติสวยๆเลยค่ะ บรรยากาศโคตรดีโคตรฟินเลย มัน สุดยอดจริงๆ มหัศจรรย์ของธรรมชาติคือดีมาก คลิปนี้ก็เอาความสวยงามมาฝากทุกคนนะคะ บรรยากาศดี สวยงามมากค่ะ แสงสวยมากๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ love love ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีความสุขทั้งกายและใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย